สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับ Bedtime Story กับพี่อี่ศิวพรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่อี่ก็มีนิทานญี่ปุ่นสนุกๆ มาเล่าให้น้องๆฟังนะคะ เรื่องนั้นก็คือ เรื่องกอนไบนักล่าเป็ดค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนักล่าเป็ดคนหนึ่งชื่อว่ากอนไบ ทุกวันกอนไบจะไปที่บึงหลังบ้านเพื่อล่าเป็ด แต่เกือบทุกครั้งเขาจะกลับบ้านมาด้วยมือเปล่า เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากอนไบเป็นนักล่าเป็ดที่มีฝีมือแย่เอามากๆ และเมื่อเขาจะเริ่มยิงเป็ด แม้แต่เป็ดก็ยังหัวเราะเยาะและกลั่นแกล้งเขา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เขายุติความกระตือรือร้นที่จะเป็นนักล่าเป็ดของเขาได้ ฉันจะหาวิธีจับเป็ดให้ได้ครั้งละ100ตัว กอนไบคิด นั่นคงจะเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมทีเดียว แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ความคิดขึ้นมา เขาได้ไปนำเอาปืนเก่าๆที่สามารถหามาได้ จัดการมัดปืนเหล่านั้นเป็นกอง และเอาเชือกผูกไว้ที่ไกปืน แล้วก็เดินทางไปยังบึงเป็ด แต่โชคร้ายที่มีเป็ดเพียง 4-5 ตัวเท่านั้นที่บึงในวันนี้ นี่เหรอโชคชะตาของเรา กอนไบคิด เอาล่ะ ถึงจะมีเป็ดเพียง 4-5 ตัว ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย เขาเล็งปืนไปแล้วก็ดึงเชือก ปังปังปัง เสียงปืนดังกึกก้องจนกอนไบหงายหลังจ้ำเบ้า แต่ครั้นแล้วเมื่อเสียงปืนจางลง กอนไบแหงนดูเป็ดที่กำลังบินอยู่ ราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เขายิงเป็ดไม่ถูกเลยสักตัว กาบกาบ แกพลาดอีกแล้วกอนไบ พวกเป็ดหัวเราะ กอนไบกลับบ้านมือเปล่าอีกตามเคยในวันนั้น แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ละความพยายาม จะต้องมีหนทางยิงเป็ดให้ได้ครั้งละ100ตัวสินะ เขาเฝ้าพึมพำอยู่กับตัวเอง วันแล้ววันเล่าสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า กอนไบเฝ้าแต่คิดคิดคิด บัดนี้เป็นช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ อากาศเย็นมาก เป็นคืนที่หิมะตกมากที่สุดในรอบปี แล้วกอนไบก็ไปได้ความคิดใหม่ขึ้น เขาได้ค้นพบเชือกเส้นยาว จึงมุ่งหน้าสู่บึงเป็ด บึงแห่งนั้นปกคลุมด้วยน้ำแข็ง มีเป็ดจำนวนมากนอนอยู่ในบึงนั้น เป็ดทุกตัวหลับอยู่ กอนไบแอบย่องไปบนน้ำแข็ง แล้วจัดการจับเป็ดตัวแรกที่เขาเข้าไปหาได้ ปรากฏว่าเหตุการณ์เป็นไปตามที่เขาคาดหวังไว้ เป็ดนั้นมิได้ลืมตา คืนนั้นอากาศหนาวเย็นมากจนเป็ดทุกตัวหนาวจนแข็งทื่อ โอ้โห กอนไบตะโกนร้องด้วยความดีใจ จะต้องมีเป็ดเป็นร้อยๆตัวอยู่แถวนี้เป็นแน่ คงง่ายที่ฉันจะจับพวกมัน เขาใช้เวลาตลอดทั้งคืนในส่วนที่เหลือ จัดการผูกมัดเป็ดเอาไว้ด้วยเชือกที่เขาเตรียมเอาไว้ เมื่อมัดเสร็จแล้ว เขาก็นับเป็ดจนครบหมดทุกตัว 97 98 99 โธ่ยังไม่ถึง100เขาพูดกับตัวเอง แต่ก็ไม่เลวนัก ไม่เลวเลย ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นมาในขณะที่กอนไบจัดการเหวี่ยงเชือกไว้เหนือไหล่ เขาเริ่มเดินทางกลับบ้านพลางลากเป็ด 99 ตัวมาด้วย น้องๆลองคิดดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น กอนไบยังเดินทางไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ในขณะที่เป็ดเริ่มอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ที่เริ่มขึ้น ได้เริ่มสลัดไอหิมะออกจากตัว เป็ดแต่ละตัวเริ่มกระพือปีกและมุ่งหน้าบินขึ้นสู่ท้องฟ้ากอนไบซึ่งยังคงถือเชือกเอาไว้จึงถูกเป็ดลากขึ้นไปด้วย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขาลอยขึ้นไปเรื่อยๆ และในไม่ช้าเขาก็ลอยขึ้นสูงไปมาก ช่วยด้วย มีใครไหม กอนไบร้องเสียงหลง แน่นอนไม่มีใครสามารถช่วยกอนไบได้ในตอนนี้ เป็ดบินไปยังทิศใต้ ดูเหมือนว่าจะใช้เวลาบินนานอยู่หลายชั่วโมง เป็ดบินเหนือภูเขา ป่าไม้ ทุ่งนา เป็นระยะหลายไมล์ ในที่สุดกอนไบก็ไม่สามารถยึดเชือกไว้ได้อีกต่อไป มือของเขาลื่นและร่วงลงตีลังกาหมุนติ้วลงสู่พื้น โอ้ย ตุบ กอนไบหงายหลังลงในทุ่งข้าวฟ่างแปลงใหญ่แห่งหนึ่ง ช่วงนั้นกำลังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว ชาวนาท้องถิ่นเป็นจำนวนมากทำงานอยู่ในทุ่งนา เมื่อเห็นเขาร่วงลงมาจากก้อนเมฆ พวกเขาจึงวางเครื่องไม้เครื่องมือ วิ่งกรูเข้าไปยังตรงที่กอนไบนอนแอ้งแม้งอยู่ คุณนายคะ มีคนตกลงมาจากท้องฟ้า เขาคงมีส่วนข้องเกี่ยวกับเป็ด ดูตาของเขาสิกรอกไปกรอกมา พวกชาวนาอุ้มกอนไบไปยังโรงนา แล้ววางไว้ที่เตียงนอน เมื่อตาของเขาหยุดกรอกไปกรอกมา เขาสามารถพูดได้อีกหน กอนไบก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชาวนาฟัง เอาละกอนไบ ชาวนาผู้หนึ่งพูดขึ้น ภายหลังจากที่เขารู้สึกประหลาดใจในเรื่องราวของเขาตอนนี้เธอเดินทางจากบ้านมาเป็นระยะทางไกลมากทีเดียว ทำไมเธอไม่มีพักอยู่กับพวกเราสักพัก แล้วช่วยพวกเราเก็บเกี่ยวข้าวฟ่างล่ะ ดังนั้นในเช้าวันต่อมา กอนไบจึงเดินทางไปทำงานในไร่ข้าวฟ่าง ช่างเป็นชีวิตที่มีความสุขเสียนี่กระไร กอนไบรู้สึกชมชอบกับชีวิตใหม่นี้เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป1สัปดาห์ ความทะเยอทะยานของกอนไบได้หวนกลับมาอีกครั้ง จะต้องมีวิธี เขาคิด เก็บข้าวฟ่างได้ข้าวละเป็นร้อยๆถังอยู่บ้างกระมัง ประหนึ่งว่าโชคชะตาจะเป็นใจ เพียง 2-3 วันให้หลัง กอนไบก็พบไร่ข้าวฟ่างขนาดใหญ่เข้าโดยบังเอิญ เป็นไร่ข้าวฟ่างที่ขนาดใหญ่มากเท่าที่เคยเห็น เมล็ดข้าวฟ่างก็โตขนาดศีรษะคน และหนักกระทั่งจนส่วนยอดของข้าวฟ่างโน้มกิ่งลงมาจรดพื้นดินพระเจ้าช่วย คราวนี้เห็นทีจะต้องมีเมล็ดข้าวฟ่างอยู่เป็นร้อยๆถังเป็นแน่ กอนไบร้องขึ้นมา ยูฮู เขาใช้มือข้างหนึ่งจับต้นข้าวฟ่างเอาไว้ และจัดการใช้มืออีกข้างหักรวงข้าวฟ่าง ทันทีที่เมล็ดข้าวซึ่งหนักมากหล่นลงสู่พื้นดิน ต้นข้าวฟ่างซึ่งขนาดใหญ่มากได้ดีดตัวตรงขึ้นทันทีทันใด โดยได้ดีดเอากอนไบลอยขึ้นตามไปด้วย เฮ้ย ดูนั่นสิ คนงานคนหนึ่งพูด ขณะที่จ้องดูกอนไบลอยขึ้นไปยังหมู่ก้อนเมฆ นั่นเขาลอยขึ้นไปอีก กอนไบลอยออกไปจากไร่ข้าวฟ่าง ลอยอยู่เหนือทุ่งนาข้าว ลอยข้ามทิวเขา จากนั้นก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวว่าเกิดอะไรขึ้น กอนไบก็ได้ร่วงลงมาเหนือเมืองที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน กอนไบยังโชคดีอยู่มากที่เขาร่วงลงไปในถังรองรับน้ำฝนพอดิบพอดี ทันทีที่เขาร่วงลงมา ชาวบ้านจากตลาดก็ออเข้ามามุงดูเขาพลางจดจ้องด้วยความแปลกประหลาด แกเห็นแล้วใช่ไหม ใครคนหนึ่งพูด เขาหล่นลอยลงมาจากท้องฟ้า แกคิดว่าเขาเป็นเทวดาหรือเปล่า อ๋อ ถ้าเป็นเทวดาต้องเป็นเทวดาบ้องบ้องแน่ ผู้คนที่รุมมองได้สร้างความรำคาญให้ จนกระทั่งกอนไบคิดว่าตัวเขาเองคงตายเพราะถูกกลั่นแกล้งรังแกเป็นแน่ กอนไบคลานออกมาจากถังน้ำแล้ววิ่งไปที่ถนน จากนั้นก็มุดหน้าอยู่ภายในประตูบ้านแห่งหนึ่งที่เปิดทิ้งเอาไว้ ซึ่งเหมือนจะเป็นร้านทำร่ม คนทำร่มเป็นคนอารมณ์ดีที่มีใจเมตตา ได้เชื้อเชิญกอนไบให้นั่งลง และได้เชิญกอนไบให้ดื่มน้ำชา ก่อนถามกอนไบว่าทำไมเปียกปอนอย่างนั้น กอนไบเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง คนทำร่มได้หัวเราะขึ้นจนน้ำตาร่วงอาบแก้ม กอนไบ เธอนี่ช่างดูน่าขำเสียจริง คนทำร่มพูด ทำไมเธอไม่พักเสียที่นี่และทำงานอยู่กับฉัน และแล้วกอนไบก็ได้กลายเป็นผู้ช่วยคนทำร่ม นับเป็นชีวิตที่ไม่เลวนัก เขารู้สึกชื่นชอบงานใหม่ชนิดนี้มาก เขาทำหน้าที่เอาน้ำมันเคลือบร่มและนำร่มไปตากกลางแดด ในไม่ช้ากอนไบก็พบว่าตนเองได้ใช้เวลาอยู่ที่ร้านทำร่มมาเป็นเวลา100 วันแล้ว ครั้นแล้ววันหนึ่ง ขณะที่กอนไบอยู่สวนหลังบ้าน ทำหน้าที่นำร่มไปตากอยู่นั้น ปรากฏว่าลมเริ่มพัดแรง แรงจนกระทั่งร่มคันหนึ่งเริ่มหมุนติ้วไปตามลม กอนไบวิ่งตามร่มคันนั้นไปแล้วจับที่ด้ามถือเอาไว้จนแน่น จนกระทั่งลมได้หอบร่มคันนั้นลอยขึ้นสู่อากาศ ก่อนที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร กอนไบก็กำลังเหาะอยู่อีกครั้ง ผู้คนบนท้องถนนของเมืองนั้นยืนจดจ้องมองดูกอนไบจนกระทั่งเขาหายลับเข้าไปในก้อนเมฆ ฉันขอประกาศว่า คนที่ยืนดูอยู่คนหนึ่งพูดขึ้น เจ้าหมอนั่นคงชื่นชอบท้องฟ้ามาก ความจริงแล้วกอนไบชอบท้องฟ้าเอามากๆ ฉันคิดว่าฉันคงเกิดมาเพื่อเหาะเป็นแน่แท้ กอนไบพูดกับตัวเอง เอ๊ะ ทิวทัศน์ข้างล่างนี่ก็เข้าท่าดีนะ กอนไบเหาะข้ามเทือกเขา ท้องทุ่ง ป่าไม้ และลำธารภูเขาเป็นระยะทางหลายไมล์ เขารู้สึกสนุกสนานมาก แต่ครั้นแล้วก็บังเกิดลมพัดกระโชกขึ้นกระทันหัน แครก เสียงร่มถูกลมตีจากด้านในออกมาอยู่ด้านนอก เฮ้ย กอนไบร้องเสียงหลง เขาหล่นตีลังกาหัวขมำลงมาอีกครั้ง ช่วยด้วย คราวนี้เขาหล่นลงในน้ำ แต่ครั้นเขาลุกขึ้นมาดูพร้อมขยี้ตาและบ้วนน้ำออกจากปาก น้องๆทายสิว่าเขาเห็นอะไร เขาได้กลับมาอยู่ที่บึงเป็ดบึงเก่าที่อยู่ใกล้บ้านของเขาค่ะ เป็ดบินวนรอบเขาส่งเสียงกาบกาบหัวเราะเยาะเขา กาบกาบ ดูสิใครกลับมา กอนไบเหาะได้ แต่เขาจับเราไม่ได้ กอนไบโกรธจนหน้าแดง เขากำหมัดชูขึ้นให้เป็ดดู พลางคลานออกมาจากบึง เขาเดินขึ้นฝั่งถอดเสื้อและบิดน้ำไล่ออก ตอนนี้เขารู้สึกคล้ายมีบางอย่างเปียกชื้นลื่นและกระดุกกระดิกอยู่ในกางเกงในเขา เขาจึงถอดกางเกงออก และให้รู้สึกแปลกที่พบว่ากางเกงที่เขานุ่งเต็มไปด้วยปลาที่เขาชอบรับประทาน อ้าว แกคิดยังไงถึงเข้าไปอยู่ในกางเกงของข้า กอนไบพูดพลางยิ้มกว้าง ปลา มีปลาเป็นร้อย เขาถือกางเกงในไว้เหนือศีรษะ แล้วเดินไปยังบ้านอย่างมีความสุข พลางพูดกับตนเองว่า คราวหน้าฉันจะล่าเป็ดให้ได้เป็นร้อยๆตัว เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ จบเรื่องของกอนไบไปแล้วสนุกกันไหมคะ ถ้าน้องๆบินกันได้เนี่ย น้องๆอยากบินไปที่ไหนกันบ้างคะ ตอนนี้พี่อีอยากบินไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมากเลยค่ะ คิดถึงประเทศญี่ปุ่นมากๆ ส่วน Bedtime Story กับพี่อี่ศิวพรในคืนนี้ก็ต้องขอจบลงก่อนนะคะ พบกับพี่อี่ได้ในวันต่อไป อย่าลืมติดตามชม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ